ไปค่ะอ่ะพี่เมย์ค่ะล่าสุดเหมือนเราไปไอ้ไข่อีกแล้วหลายคนก็จับโยงว่าอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมยังไง
พันแล้วแล้วหรือเปล่า
ยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ก็ตามนั้นนะคะก็คือสิ่งที่ได้ขอไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พันล้านแล้วตอนนี้
ใช่ใช่
อุ้ย ภายในกี่เดือนครับพี่แม่
ก็เก้าเดือนเก้าเดือน
เออแล้วรอบนี้ไปจุดกี่นัดนะคะพี่
เก้าเดือน ก็คือไม่ได้จุดครั้งนี้ไม่ได้จุดแล้วเพราะว่าเยอะมากแล้วไง
อืมอืมอืม
แล้วก็ถ้าจุดนี่ก็คงเยอะเหมือนกันน่ะนึกออกปะแล้วก็เลยเปลี่ยนการถวายใหม่ก็คือว่าถวายมโนรา
เออ อ๋อ
ก็คือว่าอ้าวก็มีพูด บอกมาว่าเออพี่ไข่ก็ชอบมโนรานะชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่เคยได้ดูแบบใกล้ชิดพอได้ดูเขาโอ้โหดีมากสนุกมาก
เออ
เหมือนไปดูคอนเสิร์ตอะนึกออกมาโอ้โหเข้าใจเลยเพื่อนนะมีเงินเท่าไหร่โอ้โหอย่างกับแม่ยกเนี่ย
เออ เออ
เพราะว่า คณะนี้คณะนี้เขาแบบว่าเล่นสนุกจริงๆไข่เลี่ยมเลยอะค่ะ
เออ เออค่ะ
แล้วก็เลยถวายมโนราเอ่อเปิดโรงทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อเหมือนจัดมหรสพให้
จัดมหรสพให้ค่ะใช่ค่ะ
อืมอืมอืมนางรำนี่ประมาณกี่คนคะที่แบบ
อ๋อเพื่อนใช่ไหมคะคือมีทั้งมีทั้งมโนราแบบเอ่อที่เขามีมืออาชีพ
เออ
แล้วเพื่อนเพื่อนก็แบบไปร่วมกันแบบรำด้วยถวายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะทุกครั้งเนี่ยเวลาที่เราไปอย่างเงี้ยก็จะมีเพื่อนไปเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็
ค่ะ อ่า
แล้วแต่ละคนเขาก็คงขอส่วนตัวของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
ก็เลยรวมวันกันแล้วก็โอเคก็ไปวันเนี่ยต้นเดือนที่ผ่านมา
เอออย่างผลที่มันเกิดค่อนข้างรวดเร็วพัน
ค่ะ
มันเกิดมันเกิดมายังไงครับพันล้านอ่ะ
ล้านขนาดเนี้ยเออ
คือ
ถ้าอธิบายแบบเออตามความ
อ่ะเป็นขั้นตอนก็คือว่า มันทุกอย่างเวลาทำธุรกิจต้องมีตั้งเป้าอะเนาะ
ค่ะ
เราก็เราเป็นเจ้าของธุรกิจเราก็ต้องตั้งเป้าว่าเราอะอยากจะมียอดขายเท่าไหร่
อืม อืม
ตอนแรกก็ขอแบบ น้อยๆก่อนใช่ไหมเออขอแบบสมมติมีผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างเงี้ยตอนเซเลฟูดที่แบบว่าช่วงโควิดใช่ไหมก็แบบ
อ่า อ่าฮะ
เออพี่ไข่ขอแบบวันละสิบเลยได้ไหมอย่างเงี้ยคือเพราะว่าให้แบบเหมือนกับที่เราอะรู้เลยว่า
เออ
อันเนี้ยไม่น่าจะแบบด้วยตนเองนึกออกไหมเพราะว่าแบบด้วยความมหัศจรรย์เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ค่ะ อืม
ก็ได้ได้ก็ได้เสร็จก็บอกอ่ะงั้นเดี๋ยวเดือนเนี้ยหมายถึงเดือนก่อนหน้านั้นนะนะก็บอกงั้นขอร้อยเลยละกัน
อืม อ่า
ก็โอเคก็ได้ก็ที่ไปจุดมาร้อยสามสิบนั่นน่ะ
อ่า แล้วก็เลยขยับมาพัน
แล้วก็คือพันเนี้ยก็คือยอดรวม
อืม
ว่าเอาล่ะก็คือถ้าได้พันแล้วก็
อืม
ก็คือก็จะไปเนี่ยถวายม
อ่าฮะ
มหรสพนะคะก็คือก็คือมโนราแล้วก็ลงลงทานค่ะ
ค่ะ เออพี่แม่พันล้านนี่ก็คือเราหยุดตรงนี้หรือยัง
ไม่หยุดสิอย่าสิ
เหรอ
โอ้ยคือ
อย่างนี้ยอดมันก็ต้องขยับไปอีกดิ
หมื่น
ก็ต้องขยับคนเรามันก็อย่างเงี้ยเวลาเราทำธุรกิจใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่าขยับยอดขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เนื่องจากว่า
เออ อืมอืม
คือเอาจริงก็งงเหมือนกันคือแม่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองอ่ะขายไปถึงพันล้านแล้วเพราะว่าเราอ่ะจะเป็นคนแบบโฟกัสเฉพาะรายเดือนว่าเฮ้ยเดือนนี้เราต้องการที่จะยอดให้มันชนะเดือนที่แล้ว
อืม เออ อืม
ก็คือยังเคยบอกว่าเราอ่ะไม่รู้เลยว่าคู่แข่งอะไรยังไงเป็นใครเราไม่รู้เรื่องเลย
อ่าอ่า
ดูแต่ตัวเองว่าเดือนที่แล้วได้เท่าไหร่
อืม
เดือนนี้เราต้องเอาชนะให้ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยแม่ก็จะวนแบบสมาธิหรือชีวิตเราอ่ะก็จะวนรอบอยู่กับเป้าหมายคนชอบถามผู้ชมผู้ชายไม่คุยหรอกมันไม่ได้คุยจริงๆ
อืม เออ
วันๆอ่ะคุยแต่ไลน์ลูกค้านึกออกปะ
อ่าฮะ
ตอบไลน์ลูกค้าได้ตังค์นะตอบไลน์ผู้ชายไม่ได้ตังค์นะ
เออไม่ได้ตังค์ <laughs> ดีไม่ดีเสียตังค์ด้วยเออ
บางทีมีอาจจะมีเสียนะเอออย่างเงี้ยต้องลองดูก็คือเออก็เนี่ยวนเวียนเวียนเวียนอยู่กับเป้าหมาย
ค่ะ
ก็เลยยอดที่ได้อะมันก็เลยขยับขึ้นขยับขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ก็เลยขยายแบบ
อืม
ธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาเรื่อยๆคือมาดูอีกทีอ่ะแบบพนักงานที่อยู่ในบริษัทอ่ะ
เออ อืม
ไม่ว่าจะเป็นแอดมินคนแพ็คของกราฟิกตัดต่อบัญชีอะไรน่ะ
อืม อืม อืม
นี่ก็จะร่วมร้อยคนแล้วอ่ะก็ตกใจเหมือนกัน
เออโตขึ้นไปอีก
แล้วก็คือพอเพื่อนมาบอกว่า บัญชีส่งยอดมานะว่าเฮ้ยรวมมาทั้งหมดแล้วเนี่ยขายมาได้เฮ้ย เฮ้ยมันถึงแล้วนี่ว่า
เออ เออ
คือแบบก็ตกใจร้องไห้เลยอะแบบเพราะเราอะดูแค่รายเดือนอย่างที่บอกพอเพื่อนบอกเฮ้ยมันเป็นแบบมันได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงวะนี่
เออ เออเออ
ขายมือเดียวเลยนะคือแบบเพราะอะไรไม่เราไม่ได้มีตัวแทนเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้วางห้างเราไม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อืม
เริ่มทำแบบที่เราไม่เคยทำมาก่อน
อืม
ก็ลองผิดลองถูกนึกออกมานอนก็เป็นเรื่องงานตื่นมาคิดเรื่องงานฝันแค่เป็นเรื่องงานอะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยแบบสู้อดทนฟันฝ่าคือเราอะไม่ได้เราไม่เลิก
ค่ะ
แล้วประกอบกับการที่อย่างที่บอกก็คือว่ามันก็ต้องมี สิ่งที่แบบเป็นกำลังใจอะเนาะ
อ่าฮะ
เป็นกำลังใจให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ได้แบบ
อันนี้คือหลายธุรกิจหลายตัวใช่ไหมพี่แม่ที่
อืม
อันเดียวเลยก็คือ power shot
อืมเป้าต่อไปนี่คือของเรายังไงคะพี่แม่
ใช่ คือจริงๆแล้วมันก็จะมีอีกธุรกิจอื่นๆด้วยนะคะซึ่งซึ่งในแง่การเอ่อการซื้อขายออนไลน์ที่ในโลกทุกวันนี้ทุกคนแบบ ซื้อของกันออนไลน์แล้วเนี่ยดังนั้นนะแม่ก็อาจจะไปในอีกธุรกิจหนึ่งแต่ยังเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับการออนไลน์ซึ่งจะอำนวยความสะดวกคนได้มากขึ้นการซื้อของคนก็จะสะดวกมากขึ้นแล้วก็จะช่วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เพราะมันเกิดจากการที่เราอ่ะมีปัญหามาก่อนคือจากที่เราไม่รู้อะไรเลยเฮ้ยต้องโอนเงินกันยังไงจ่ายบัตรเครดิตยังไงเขาต้องเสียค่าธรรมเนียมเขาต้องส่งอะไรกันยังไงบริษัทอะไรคือไม่รู้เลยคราวนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนน่ะถ้าอยากมาขายของอ่ะเขาต้องทำยังไงกันวะเราก็จะอำนวยความสะดวกโดยทำหลังบ้านให้นี่ก็จะเป็นแบบ
อืม อ๋อ อ่า เออ ค่ะ เออเออ อืม อืม เออ อืม
อีก step หนึ่งต่อไปแต่สำหรับพวก
เออ
power shot อะไรพวกนี้ก็ยังทำอยู่แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้น
เออ
พี่แม่อย่างที่ไอ้ไข่เขาก็ถึงแบบมีไอ้
พี่แม่คะ
อืม
ไข่รุ่นกาละแมร์เลยครับเพราะเราประสบความสำเร็จ
อ่า
คือก็ขอบคุณนะคะแต่ดิฉันแจ้งไว้ตรงนี้อีกครั้งว่าดิฉันไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลยนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะรุ่นจริงรุ่นปลอมดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันคนก็ส่งมาให้ทุกวันทุกวันจริงๆว่าพี่ๆคนนี้เขามีขายอีกแล้วตรงนี้ไข่บอกว่าฉันไม่แล้วก็มาถามว่าพี่อันนี้จริงไหมบอกกูจะรู้เห
เออ
ไม่แล้วคือทางทางวัดเขาได้แจ้งเราได้
รอ ไม่ไม่ไม่คือในที่วัดเจดีย์เนี่ยเขาไม่มีการซื้อขายกันในวัดนะคะคือเขาก็จะไปมีแบบ
อืม
หน้าวัด
มีคนเออที่ไหนอะไรต่างๆก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่องมันเกิดจากว่าวันนั้นนะที่ไปจุดประทัดแล้วคนก็มาถามว่าแล้ว
อืม
live อยู่
อืม
จะนอนแล้ว
เออ
คนก็แบบเราก็เมาท์มอยกับ ลูกเพจเราตามเรื่องอะนึกออกปะก็คุยกันสนุกสนานคนก็ถามว่าพี่ไหนพี่บูชารุ่นอะไรเราบอกโอ้หลายรุ่นนะเอาที่พูดจริงๆคือหลายรุ่นเพราะว่าที่บ้านมีเยอะเพราะว่าเพื่อนแม่เพื่อนเป็นคนนครก็ให้มาเป็นเซตเลย
เออ เออเออ อ่า
เราก็ไว้บูชาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราบอกโอ้ยขี้เกียจลงไปเอาอ่ะชั้นหนึ่งอ่ะเราอยู่ชั้นสองแล้วอะไรเงี้ยเอ้ยแต่มีติดกระเป๋ารุ่นรุ่นหนึ่งนะพกง่าย
อืม
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็หยิบขึ้นมาอ่ะเนี่ยรุ่นนี้แล้วยังไม่รู้เลยว่าชื่อรุ่นอะไร
อ่า อ่า
คนก็แคปหน้าจอไป
แล้วก็ไปเรียกว่ารุ่นกาละแมร์
อ่า
กาละแมพันล้าน
อ่า
เออซึ่งต่อมาก็กลายเป็นแบบว่าบานปลายไปถึงขั้นแบบมีของปลอม
อะไรก็แล้วแต่
เออ
ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงกันดี
เออ
แล้วก็บอกโอ้โหราคาสูงขึ้นไปเราก็เลยบอกว่าเราก็เลยบอกว่าเออเออก็ก็ดีใจด้วยนะกับกับทุกภาคส่วนเพราะว่าเอาบางคนก็อาจจะไม่มีงานทำไม่มีรายได้หรือว่าบางคนก็รู้สึกว่าเออฉันอยากมีกำลังใจมีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมีบูชาไว้ก็ดีเพราะว่าการบูชาเนี่ยก็คืออย่างน้อยๆตัวเราอ่ะก็จะได้แบบประพฤติดีทำดีอะไรกันไป
พี่แม่มีวิธีมีเคล็ดลับไหมพี่เวลาเออ
บูชายังไงถึงได้แบบปังอะ
บูชายังไงให้มันปังได้ขนาดเนี้ย
ปังปุริเย่อย่างเงี้ยเรามีเรามีเคล็ดลับมา
โอ้ยตายแล้ว
เราว่าแต่ตอนนี้มีสักองค์ไหม เดี๋ยวก่อนสิ
นี่ไง
เอาวิธีบูชาก่อนเอาวิธีบูชาก่อนยังไง
เฮ้ยนี่เรื่องนี้เอาจริงเหรอวะ
เอาจริงๆพี่แม่บูชายังไงให้มันปังปุริเย่อย่างนี้
เออ
คืออย่างนี้ก็คือ <laughs> ความจริงก็มีหลายองค์คือเวลาเอาแหมคนเราเวลาไหว้พระใช่ไหมเราก็จะมีได้เลยเราก็มีหลายจากหลายสำนักหลายอะไรเราก็เก็บใส่กระเป๋าเราไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือสำหรับพี่ไข่ก็คือว่าไปก็ตั้งจิตอะค่ะเวลาเราอธิษฐานอะไรต่างๆอะนะคะก็คือว่าเราก็รักษาศีลนะเนาะเราก็รักษาศีลห้าทำทาน
อืม อืม
ภาวนา
อ่า
คืออันนี้มันเป็นเบสิกที่เราต้องทำ
สี่ห้าก็คือจบแล้ว
ใช่ศีลห้าก็ไม่ได้แล้วหรอ
สี่ห้าคือจบแล้วสี่ห้าไม่ได้แล้ว
เฮ้ยแต่ของอย่างนี้มันทำได้เมื่อก่อนฉันนะศีลหนึ่งยังไม่รู้จักเลย
เออ
แต่โอเคพอเรารักษาศีลศีลห้าให้ทานภาวนาต่างๆตั้งสมาธิใช่ไหมคะพอเราจะขออย่างเงี้ยเราต้องตั้งจิตคือจิตต้องเป็นสมาธิไง คือบางทีอ่ะถ้าเราไม่เป็นสมาธิสมาธิใช่ไหมแล้วเราเจอเจอผู้ชายเดินหล่อมาอุ้ยแต่ละหล่ออ้าวลืมขอหรือเปล่านึกออกปะ
เออ อ่า
ได้แล้ว
อ่ะสมมติหรือบางทีเราก็ตั้งตั้งจิตอยู่แล้วก็แบบได้ยินคุณป้าข้างๆเขาขออุ้ยฉันเอาด้วยละกันอ่ะเรื่องเราหลุดละอย่างเงี้ยดังนั้นการตั้งจิตอธิษฐานเป็นสิ่งที่จำเป็นเนี่ยนึกออกอ่ะเราก็ตั้งจิตอธิษฐานใช่ไหมคะแล้วก็แนะนำตัวว่าเราชื่ออะไรยังไงแต่ละเรื่องนี้
เออ ค่ะ
เราตั้งใจก็พูดเออเราเป็นใครอะไรยังไงบ้านอยู่ไหนเกิดไปที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็เออมีใครแนะนำมาไหมเหมือนแบบบอกว่าเออได้รู้จักพี่ไข่เพราะอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็บุญกุศลที่เราเคยสร้างอ่ะ
ค่ะ
ทำมาดีอะไรมาบ้างนึกออกมาแล้วก็ขอถวายบุญความดีเนี้ยให้แก่พี่ไข่
อืม อืมอย่างพี่แม่เอง
แล้วก็ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
อ้าวขอยังอะยังไม่ได้ขอเลยเนี่ย
อ๋อ เออ
เอาเวลาเราขอ
ให้แนะนำตัว
เวลาเราขอจากใครเราต้องให้ก่อน
อืม
อ่ะถูกไหมเราต้องให้ก่อนรับ
ให้บุญกุศลท่านก่อน
เออให้ก่อนเราทำดีอะไรยังไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราชื่ออะไรปั๊บ มีเรื่องมีเรื่องอยากจะขอ ขอแบบความช่วยเหลือสักนิด
เออ
คือพี่ไข่เนี่ยคือแม่ไปอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตว่า พี่ไข่เนี่ยเขาเด่นเรื่องการว่าขอไหว้ได้ขอได้ไหว้รับ
อืมอืม
ของหายจะได้คืน
อ่า
เรียกลูกค้ามาซื้อของ
อืม
ทำยอดให้เข้าเป้าอุ้ยตรงกับเราเลย
เออ
อันนั้นนะตอนนั้นนะขอไปแล้วโดยไม่รู้เรื่องนี้นะ
ค่ะ
ก็บอกโอเคงั้นพี่ไข่ขอให้ลูกค้ามาซื้อกันเยอะๆแล้วขอให้ได้เป้าเท่านี้
อืม อืม
ภายในเวลาวันนี้เดือนนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็แล้วถ้าได้จะมาทำอะไรให้
อ่าที่เขาบอกว่าต้องท้าทายอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องจริงป่ะเหมือนท้าแบบว่าถ้าแน่จริงต้อง
ท้าทายเรื่องอะไรหรอ โอ้ยไม่เคยไม่เคยพูด
ทำไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ step นั้นเนาะ
อ่ะหล่อนถ้าหล่อนมีคนมาท้าหล่อนหล่อนทำไง
ก็ไม่ให้นะ
อ่ะเห็นมาล่ะใช่ไหมอ่ะลองดีเหรอเอาไม่ให้เราไม่เคยทำงั้นนะหูยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปทำงั้นไม่ได้
เออเออ
แล้วจริงๆต้องเรียกพี่ไข่หรือไอ้ไข่ครับ
เออ เออ
เขาถามมา
หลายคนสงสัยมีหลายชื่ออะไรเงี้ยพี่แม่
มีเม้นไง
ในฐานะที่คนประสบความสำเร็จด้านนี้เราเรียกอะไร
เราก็เรียกเขาพี่ไข่เพราะเราก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยเขา เขาอายุมากกว่าเรานะบางคนเขาเรียกตาไข่ด้วยซ้ำเนาะ
เออเออเออ
เหมือน
เออ
เหมือนใน live พี่แม่บอกว่าคุยกับพี่ไข่ตลอด
คือก็เวลาสมมติวันนี้พี่ไข่ยอดยังไม่ได้เลยอ่ะเอ้ยนี่เธอก็ไปดู live ฉันมาเหรอ
ดู
แล้วเธอจะมาถามฉันทำไมอ่ะเธอก็รู้อยู่แล้ว
ดูเพื่อมาสัมภาษณ์พี่ไงเออทำ
อ๋อทำข้อมูล
เออ
ข้อมูล
ก็เวลาแบบวันนี้แบบยอดไม่ค่อยดีอ่ะพี่ไข่คนซื้อหายไปไหนหมดอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะ
เออเออเออ
ก็มีก็มีก็ก็นั่งอยู่ก็ ฉันอยู่คนเดียวไม่มีผัวจะให้ฉันพูดกับใครอ่ะ
ค่ะ เออเออ
นึกออกมาเออพี่ไข่วันนี้แบบเนี่ยนะห้าโมงแล้วยอดไม่ค่อยดีเลยเออขอลูกค้าเยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีขอลูกค้าเยอะๆลืมขออะไรอีกอย่างรู้ไหม
อืม อ่าฮะ
ขอคนมาช่วยตอบด้วย
ตอบไม่ทัน
ตอบไม่ทัน
เออ
ก็ต้องขอ
พี่แม่อย่างตอนนี้เราเป็นจุดเริ่ม
พี่แม่อย่างล่าสุดอ่า
อะยังไง
ต้นแบบต้นๆเลยอะไรเงี้ยที่เหมือนทำให้คนรู้จักอะไรเงี้ยตอนนี้มันกลายเป็นแบบ
อุ้ยจริงๆพี่ไก่เขาก็ดังมานานแล้วนะ
เหมือนวัดแตกไปแล้วตอนนี้คนแห่กันไปเยอะมากอะไรเงี้ย
เหรอ ไปล่าสุดก็คิดว่าจะเจออะไรอย่างนี้เหมือนกันแต่ปรากฏว่าเพื่อนอะบอกว่านี่เข้าไปทีอะสามสี่ชั่วโมงเลยนะ
อืม อืมอืม
รถติดมากแล้วก็ปรากฏว่าเพื่อนก็ดู Google Map เฮ้ยแดงเถือกเลยแล้วก็เอาทำใจละ
อืม
ปรากฏพอเลี้ยวเข้าซอยเฮ้ยไม่มีรถเลย
อ่า
ลูดบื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 ดเข้าไปเลย
อ่า
จบแล้วก็คนในวัดก็ไม่ได้แน่เนิ่นอะไรทั้งที่ไปเมื่อวันที่หยุดยาวๆวันเสาร์อะ
เออเออ อ่าที่สี่วัน
เออตอนประมาณสี่โมงอะ
เออ
คนแบบโล่งๆเลยแล้วก็เลยได้แสดงแสดงอะไรให้พี่ไข่อะไรเรียบร้อยเลย
พี่แม่พี่แม่อย่างล่าสุดที่ไปไปแก้บนอะไรเงี้ยมีบนต่อว่ายังไง
อ่า ค่ะ ก็ขึ้นไปอีก step หนึ่ง
รอบนี้ยอดเท่าไหร่คะ
เออ
เออก็ต้องขึ้นหมื่นแล้วล่ะ
อืม
ระยะเวลาครั้งนี้มีกำหนดไหมพี่
<laughs> เดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวรู้
เออ
ได้แล้วเดี๋ยวรู้
เห็นเห็นไปเช็คอินเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เมื่อไหร่เมื่อนั้นเมื่อไหร่เมื่อ
เออ
อ่ะแล้วพอเราได้ประสบความสำเร็จอย่างนี้เราจะทำอะไรให้พี่ไข่ไหมครับอย่างคนก็จะสร้างรูปหล่ออะไรเงี้ยเรามี
นั้นเมื่อไหร่
อืม
คิดไว้ต่อยอดไหมครับผม
จริงๆแล้วก็ก็คิดไว้เหมือนกันนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่นครศรีธรรมราชเนี่ยมีหลายที่เลยอ่ะคือถ้าได้ดูซูเปอร์แมนก็จะเห็นว่าแม่ก็ไปหลายที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆแล้วแม่ก็รู้สึกว่าแม่ผูกพันกับนครศรีธรรมราชอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ไปน้ำท่วมแล้วก็ไป ไปเลยบอกโอ้โหทำสกู๊ปรายการเราย้อนไปโอ้โหเราไปนครเยอะมากนะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออถ้าสมมติว่าได้ได้ทำอะไรตอบแทนได้บ้างอะไรเราก็ยินดีแล้วก็เออในเรื่องตอนนี้ก็คือได้ฟื้นธุรกิจท่องเที่ยวให้คนได้ไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยก็คือมันตลกตรงที่ว่าคนมันจะแท็กมาหาเราว่าตอนนี้เพื่อนฉันครึ่งเฟซอยู่นครศรีธรรมราช
เออ
<laughs> ก็เป็นอย่างเงี้ยเออก็ดีก็จะได้ทุกคนชาวบ้านก็จะได้มีอาชีพลืมตาอ้าปากได้
เออ
อ่ะพี่แม่ขออีกเรื่องครับ
ค่ะ
ค่ะ
สรุปพิธีกรสามแซ่บคือใครครับ
เออ
ใครวะ
คนที่จะมาแทนคนที่มาแทนพี่มา
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยัง
อันนี้คือยังไม่ได้ถ่ายเทปใหม่เลยหรือว่ายัง
ยังก็ที่ถ่ายมาก็ยังไม่ได้มีใครมีเราอะชมพู่เขาคงแบบอัปเดตแบบ
เออตอน อืมตอนนี้ทีมงานก็ยังไม่ได้อัปเดตกับทางพิธีกรใช่ไหมคะพี่แม่
เราอะเป็นคนรู้พร้อมกันกับทั้งหมดอะเวลามีข่าวปุ๊บเราถึงฮัลโหลไปหาประสานงานประสานงานอ๋อหนูก็เพิ่งรู้ค่ะก็เดี๋ยวถ้ามีหรือไม่มีอะไรเดี๋ยวก็น่าน่าจะรู้
เออ เหมือนมันมีข่าวมาว่าจะเป็นดีเจมะตูมมาแทนพี่ม้าเออ
เหรอ อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงอันนี้ไม่รู้จริง
เออยังไม่ทราบรายละเอียด
ยังไม่ทราบรายละเอียดค่ะค่ะค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ